สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เลิกงานแล้วเข้าสวนกันนะคะ วันนี้จะพาไปปลูกหอมแบ่งกินดอกกันนะคะ หอมแบ่งพันธุ์นี้ซื้อมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ตอนแรกก็ได้แค่แปลงเล็กๆ แปลงเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็ขยายใส่กระถางบ้าง ใส่แปลงอื่นๆไปบ้าง แล้วก็ยังมีแบบว่าปลูกใส่ถุงไปขายให้กับเพื่อนๆที่ทำงานบ้างนะคะ มันไม่ต้องปลูกถี่นะคะ ปลูกห่างๆ เพราะว่ามันจะแตกกอเขาเยอะแล้วก็ค่อยมาขยายนะคะ ซื้อครั้งเดียวแต่ว่าได้กินตลอดเลยนะคะ จะได้ดอกกินด้วยผัดก็อร่อยนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยสามารถที่จะเด็ดมาทานเหมือนหอมทั่วไปได้เลยนะคะ ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ ไม่ได้บำรุงอะไรมากนะคะ หน้าฝนช่วงนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้กำลังขยายคือเดือนกรกฎาคมซึ่งมีฝนอยู่เลยนะคะ หน้าหนาวยิ่งจะสวยนะคะ แต่ว่าก็พันธุ์เราก็ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ลองไปหามาปลูกนะคะ